จุดสองห้าทายเพลง Let's go เชื่อใรใจฉันวะเพลงเ้าสั่งยังสั่งให้มีเพียงเธอสเ,เธอสเมอใ,สใ,ใจฉันเพลงอะไรใจฉัน ใบองใครอะไม่เคยไม่เคยได้เข้าใจเลยใช่เลยกจูจำชื่อเพลงไม่ได้คำตอแล้วอยากกูจำไม่ได้แต่ว่ามันประมาณว่ายิ่งพยายามเท่าไรยิ่งพังเพ้อประมาณเนี้ยกูจำได้ประมาณเนี้ย สมองสั่งให้จำแต่ใจสั่งให้ลืมไม่ใช่เหรอกาชื่อนางรองไม่ได้อะกูเอาช่างเดียวทั้งคู่กูบอกกูไม่รู้ไอ้เนี้ยไอ้นี่มันเล็กปะเล็กเล็กอะเล็กกูว่าแล้วสัตว์แต่กูจําชื่อเขาไม่ได้เพิ่งมันึกออกเล็กซูเมตเกิดกักดตไม่ได้สังอยู่ดีวะสมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอเออใจเป็นนายกันเปล่าพ่อไอใจสมองจำเสียงตัวมาจากไหนเนี่งไม่เคยฟังจบเลย